สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆ ห้องเตรียมเด็กเล็กหนึ่ง คลิปนี้มาพบกับครูใจ ครูอ้อย ในหน่วยการเรียนรู้ เด็กปฐมวัยไม่จมน้ำ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันที่หนึ่ง แหล่งน้ำเสี่ยง เป็นจุดที่เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้เลยนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อ่างบัวหรืออ่างเลี้ยงปลา ควรมีตาข่ายคลุม เพราะอาจจะทำให้เด็กๆตกลงไปได้นะคะ กะละมังน้ำ ถ้าเด็กๆเล่นน้ำ ในกะละมังควรอยู่ในความควบคุมดูแลของคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ หลังจากนั้นเล่นน้ำเสร็จ คุณพ่อคุณแม่ควรเทน้ำทิ้ง และคว่ำกะละมังไว้ด้วยนะคะ ถ้าบริเวณบ้านมีบ่อน้ำ คุณพ่อคุณแม่ควรมีรั้วรอบบ่อ หรือถ้าเด็กๆยืนใกล้บ่อน้ำ เด็กๆไม่ควรเล่นหรือผลักกันจนตกน้ำนะคะ วันที่สอง ไม่ใกล้ ไม่เก็บ ไม่ก้ม อย่าใกล้ เมื่อเด็กๆเจอแหล่งน้ำเสี่ยง ไม่ควรเข้าใกล้เลยนะคะเด็กๆ เพราะอาจจะพลัดตกลงไปได้ อย่าเก็บ เมื่อเด็กๆเห็นสิ่งของหรือของเล่นตกลงไปในน้ำ อย่าเก็บเองนะคะ ต้องเรียกให้ผู้ใหญ่มาเก็บเช่นคุณพ่อหรือคุณแม่ค่ะ อย่าก้ม เด็กๆอย่าก้มหรือชะโงกลงไปในโอ่งน้ำ ถังน้ำ กะละมังน้ำ เพราะอาจจะหัวทิ่มลงไปในภาชนะนั้นๆได้ อันตรายนะคะเด็กๆ
วันที่สาม การปฏิบัติตนเมื่อเห็นคนกำลังจะจมน้ำ ในเรื่องนี้คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆใช้หลักตะโกน โยน ยื่น เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ สมมติว่าถ้าเด็กๆเจอคนที่กำลังตกน้ำและกำลังจะจมน้ำ สิ่งแรกที่เด็กๆควรจะทำก็คือตะโกนเรียกผู้ใหญ่ให้มาช่วยนะคะ หรือมีอะไรที่ใกล้มือที่สามารถลอยน้ำได้ เราก็โยนไปให้คนที่กำลังจะจมน้ำนะคะ อันที่สามก็คือยื่นไม้ยาวๆให้กับคนที่ตกน้ำ แต่มีข้อแม้นะคะ สิ่งนี้ต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนทำนะคะ เด็กๆอย่ายื่นเองนะ วันที่สี่ ความปลอดภัยในการลงเล่นน้ำ อุปกรณ์ที่เด็กๆควรจะมีในการลงเล่นน้ำก็คือ หนึ่ง ห่วงยาง สอง แผ่นโฟมลอยน้ำ สาม เสื้อชูชีพ อุปกรณ์เหล่านี้จะช่วยให้เด็กๆปลอดภัยในการลงเล่นน้ำได้อย่างแน่นอนค่ะ วันที่ห้า การปฏิบัติตนหลังการเล่นน้ำ เด็กๆต้องต้องทำยังไงคะ ทราบไหมเอ่ย ถ้าไม่ทราบคุณครูจะบอกให้นะคะ หนึ่ง เด็กๆต้องอาบน้ำสระผมนะคะ สอง ต้องเช็ดตัวและผมให้แห้ง สาม ทาแป้งและครีมบำรุงผิวสำหรับเด็กเพื่อผิวจะได้ไม่แห้ง เป็นยังไงคะเด็กๆ ทำตามที่คุณครูแนะนำแค่นี้ เด็กๆก็จะปลอดภัยในการลงเล่นน้ำ สำหรับคลิปนี้ครูใจครูอ้อยมาพบกับเด็กๆแค่นี้ก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ